แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่เร่งเด็กๆให้รีบตื่นแต่เช้า เพราะวันนี้แม่มีประชุม แต่ก็ไปสายอยู่ดี เร็วกว่าเมื่อวานนิดหน่อย ช่วงกินข้าวน้องมีงอแง บอกว่าพี่ดูโทรศัพท์ได้ทำไมน้องดูไม่ได้ แม่เลยตอบไม่ถูกเลยจ้ะ แม่ลืมไป ดีหน่อยน้องหายงอนเร็วมาก ช่วงแต่งตัววันนี้พี่ทำเวลาได้ดีมากขึ้น เร็วขึ้นมานิดนึงแล้ว ตอนเย็นเหตุการณ์ปกติ วันนี้พวกเราไม่ได้ไปว่ายน้ำ เพราะแม่เพลียมากๆ เนื่องจากงานเยอะ โชคดีที่เด็กๆไม่มีการบ้าน แม่เลยถือโอกาสพักร่าง ทำกับข้าวเสร็จ แม่ปล่อยเด็กฟรีสไตล์เล่นตามอัธยาศัย พอสองทุ่มแม่ให้เด็กๆไปอาบน้ำเข้านอน วันนี้แม่อ่านมาว่าถ้าปล่อยให้ลูกได้สนุก อยู่กับความสนุกบ้าง แม่เลยลองทำตาม ประกอบกับแม่เพลียมากไม่มีพลังในการกำกับควบคุม ผลที่ได้ก็โอเคอยู่นะ พี่กับน้องเล่นสนุกกัน และพอถึงเวลาเลิกเล่น ก็ยอมละมาได้ เก็บของแปรงฟันเข้านอนไม่มีงอแงหงุดหงิด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องเวลาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าวิธีการนี้แม่ทำถูกต้องไหม แต่ก็จะลองทำและค่อยๆปรับดู ขณะที่แม่เขียนบันทึกนี้พี่กับน้องก็แวะมา แม่ตกใจหมดเลยยังไม่นอนกันเหรอจ๊ะ มาแวะทักทายและขอให้อ่านบันทึกของเมื่อวานให้ฟัง แม่ก็เลยอ่านให้ฟัง พี่ฟังไปหัวเราะไปเพราะขำตัวเอง วันนี้ถือว่าไม่หนัก แม่ผ่านไปได้แบบชิลๆ ขอให้พรุ่งนี้เป็นแบบนี้อีกนะ และขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปในทุกๆวันด้วยเถอะ เพียง แม่หวังเกินไปหรือเปล่านะ วันนี้แม่ไม่ไหวแล้วจ้า ขอบายบายไปก่อน สวัสดีจ้ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ